ร้อยเจ็ดสิบ
แม่หมัดแรกแข้งเลยครับ เจ้ามีหมัดครับเพชรพยับมีแข้ง ดูการตัดเวทีของเจ้าครับ
แม่เดินตัดซ้ายตัวเองแล้ววางขวาครับสับขวาสับซ้ายต้นขาไปเรื่อยครับ
โอ้โหหมัดขวาไปเลยครับโอ้โห
อ้า ว โอ้โหโดนเลยครับ
เอาเอาเอายืนไหวไม่ไหวครับ
แม่นักมวยไทยนี่ด้วยประสบการณ์ครับพอโดนนับนี่จะแม่รีบลุกครับ
วิ่งเข้าหาเลยครับเจ้าวิตอร์ซิวาครับย้ำเข้าไปครับหมัดชุดโอ้โหอยู่ไม่อยู่ครับงัดอัปเปอร์คัตร่วงไม่ร่วงครับเพชรพยับอ้าวมีกัดฟันสวน โอ้โหเอาละครับฟันศอกสวน
เอาครับ เอาครับเอาแล้วครับดูดีๆครับ ฟื้นหรือเปล่าโดนบ้างแล้วครับเจ้าโดนบ้างแล้วโดนโอ้
ศอกครับ
ย
นี่แหละครับโอ้โหโดนกันไปคนละหนึ่งนับนะครับยกแรกปากคอแตกครับเลือดมาแล้วครับ ละเลงเลือดไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าวิตอร์ซิวา
สนุกเลยครับตอนนี้เอาครับไปเสมอแล้วนะครับตอนนี้ หนึ่งหนึ่งแล้วเอาคนละหนึ่งนับ ใครจะโดนอีกใครจะโดนอีกครับ
โอ้โหนี่ครับสะบัดศอกนะครับเพชรพยับเข้าไปฟันศอกผ่านยกแรกครับ ลุยกันต่อครับจะลงเอยยังไงยังไม่มีใครทราบนะครับ อ่าพยายามเตะตัดขามีศอกงัดเลยนะครับเพชรพยับ ตี โอ้โหตีหนักตีแรงนะครับเพชรพยับอ้าวดักศอกครับ แม่เปิดหน้าท้าดวลเลยนะครับเพชรพยับ โอ้ยศอก
แม่เหลือเชื่อจริงๆครับเด็กเพียงสิบหกเท่านั้นครับดูครับยืโอ้
อ้าว
ย
ร่วงเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ปากฉีกไปหมดแล้วครับตอนนี้
หามาให้หน่อยครับ
โอ้ยนี่ครับศอกฟันดีเหลือเกินครับเพชรพยับ แม่ต้องแบบนี้เลยครับเด็ดมวยเดือดครับในรูปแบบของละเลงเลือดครับ สะใจพระเดชพระคุณเลยครับวันนี้ ไม่กลัวแล้วครับเพชรพยับครับ หาทางน็อกแล้วครับฟันศอกแม่วืดไป นะครับเปิดตัวสู้เหมือนกันเอาเจอศอกเลยครับ
แม่ขณะที่ เพชรพยับนั้นได้ใจนะครับแต่ก็อย่าย่ามใจครับ โอ้ ทางช่องแปดคนละทีเอาครับ เน้นๆแล้วครับทางด้านของเพชรพยับเน้นๆแล้ว เจ้ายังไงครับโอ้โหเละเทะครับหน้า เละเทะไปแล้วครับหน้าจอช่องแปดเละเลยครับ
แหมสองยกสามนับนะครับกับสองแผลต่อยฟันอ้าวฟันคืนเสียบเข้าไปโอ้โห
บริเวณห้องเครื่องนั้นไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะ
โอ้โดนเตะเอายังไงครับโอ้จอยางไปแล้วครับ
โอ้ ไหวไหม ยางแตกครับโอ้โหดูสิครับ
สับล่างแล้วครับจาวิตอซิวา โอ้โหโอ้โหฮุกซ้ายครับไปเลยครับ
อ้าว
จบเลยครับ
จบเลยครับโอ้โหดูครับ ไม่ไหวครับ
โอ้ดูหน้าตาคนชนะครับ เจ้าวิตอร์ซิวาครับเอาชนะเทคนิค Knockout เพชรพยัคฆ์ปอหอมกลิ่นไปได้ในยกที่สามครับ